No.
สวัสดีค่ะ Good morning เช้าวันจันทร์นะคะ
We're just going to ask her.
Good morning มาฟิลสวัสดีครับ
Good morning, สวัสดีค่ะ
โซฟีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าเช้าวันนี้เราไปโรงเรียนกันนะคะ ยังมืดอยู่เลย
I know they do so wet. But I really like that.
ได้ รองเท้าใหม่ It's new shoes.
Oh. Yeah. You know Stevie wears those kind of.
Yeah, new shoe to school. หน้าบ้านก็เริ่มมีรถเยอะ
I'm in an army.
นะคะ Yeah.
It feels like I'm in an army camp.
Yeah. โอ้โหรองเท้าใหม่นะคะ shiny
Shiny.
ครึ้มนะคะ ฟ้าครึ้มวันนี้เหมือนฝนจะ ตกเลย
I got new shoes.
โอ้ alright <laughs> เดินไปส่งโรงเรียนตามปกติ Come on.
I got new shoes. I got new shoes.
อ่ะ smiling, smiling.
I got new shoes.
Sophie, don't smile like that. Come on, smile normal. แต่ส่งลูกเสร็จแล้วก็เดินกลับบ้านนะคะ ก็จะไปเฮ็ดงานบ้านต่อละค่ะบัดนี้เทิงซักผ้าเทิงพับผ้ารีดผ้าดูดฝุ่นจักหน่อยนะคะมื้อนี้ก็ทำงานบ้าน มาดูกันนะคะ ชีวิต โอ้ย โอ้ยกลับมาหอดบ้านลืมเอาหนังสือไปให้โรงเรียนชาลทีหนังสืออันยาเพิ่นซื้อให้โซฟีจังซี้นะสำหนังสือสำหรับหัดอ่านจังซี้นะบาดนี้โซฟีกายแล้วกายหนังสือหัดอ่านซุมนี้แล้วมันหลายเลยสิเอาไปให้โรงเรียนอุ้ยหนักละกะอันพาโซว่าซั่นโอ้ยคนมื้ออื่นเอามื้ออื่นว่างยามมื้อเช้าไปส่งลูกได้อยู่มาค่ะมาล้างถ้วยแม่บ้าน <laughs> ฝุ่นหมอเขายังอยู่หันอยู่มาแลงได้หยังกินน้อไปส่งลูกกลับมาแล้วนะคะ กลับมาแม่บ้านเลยมานั่งติดต่อกับมือถือ Vodafone นะ เพราะว่าแม่บ้าน cancel ยกเลิกสัญญามือถือ เพราะว่ามีอยู่สองเบอร์ เบอร์หนึ่งมันแพงโพดใช้เกินตอนนั้นหูลับตับไหม้โอ้ยแพงนะคะ มือถือนี่อย่าไปเล่นกับมัน <laughs> คันใช้เกินที่เขาอันบ่ได้ใช้อันมืออันนี้ดอกอินอัน talk นี่มันคุยกันนี่มันฟรีอยู่แล้ว อันใช้เกินในอินเทอร์เน็ต Wi-Fi อันเมกะไบต์หยังเพิ่นนั่นอู้ยบ่ไหวเลย เพราะว่าค่ารายเดือนแม่บ้านก็แพงอยู่แล้ว ตอนนั้นแม่บ้านที่ว่าเปลี่ยนไปอัปเดตเอามือถืออันโซนี่เพิ่นนี่ล่ะเพราะว่าเป็น contract บาดมันเลยเสียเดือนละแพง เสียเดือนละแพงแล้วบัดอันอินเทอร์เน็ตอันกิกะไบต์ได้แค่6กิกะไบต์เองมันบ่ได้หลายจั่งซี้นะ แต่ว่ามือถือบาดเจ้าของ โอ้ยคือว่าล่ะ ว่าสิมาเฮ็ดอัน YouTube นี่ล่ะ <laughs> <laughs> มันก็บ่เป็นตามว่าซะ บาดแม่บ้านเลยไปเปิดเอา contract อีกอันหนึ่งว่ามันได้ 16บ่16กิกะไบต์มันได้จ่ายหน่อยบาดนี้มันก็คือว่าแล้วมันขวบปีขวบหยังเรียบร้อยแล้วแม่บ้านเลย cancel อันที่ว่าจ่ายแพงๆนั่น เดือนละ40กว่า40 50ปอนด์นั่น ออกแล้วก็เหลือ อยู่20กว่าปอนด์ค่ารายเดือนอีกเบอร์หนึ่งนั่นแต่ว่า cancel แล้วยกเลิกแล้วเขาก็บ่แม่นว่าเขายกเลิกทันทีทันใดเนาะเขาชาร์จเราไปอีก2เดือนพู้นแหม ก็สิได้เซา โอ้ย ทีนี้ก็ส่งข้อความคุยกันคันบ่อยากโทรจั่งซี้นะก็สิมีอั่น ส่งข้อความ ส่งแชต LINE แชตเขานะแม่บ้านก็ส่งไปจั่งซั้นล่ะ บ่แม่นว่าไปร้านเดี๋ยวนี้เขาสิเฮ็ดให้เดะลางเทื่อเขาให้เราไปติดต่อเองพู้น ทางร้านก็ได้ แต่ว่าที่แม่บ้านเลือกเอา Vodafone น่ะเพราะว่าสัญญาณมันดีจั่งซี้นะแต่ว่ามันก็บ่ แต่ว่ามันรู้สึกว่าแม่บ้านว่ามันบ่ได้ถูกส่ำหม้องอื่นหม้องอื่นลางอื่นถูกกว่าจั่งซี้นะ ล้างถ้วยแล้วหาข้าวกินเดี๋ยวก็สิไปรีดผ้าล่ะค่ะงานบ้านหลาย เฮ็ดทั้งในบ้านนอกบ้าน <laughs> เมื่อย <laughs> จ่ม <laughs> จ่มจักหน่อยก่อน สิมา บ่ได้เดะคันสิพ่อบ้านมาจ่มว่าให้แม่บ้านว่าบ้านบ่สะอาดบ่นั่นบ่นี่น่ะเฮ็ดเอาเองโลดหั้นดอกฉันเฮ็ดจักว่าเท่าใดหน้าที่บ่แม่นว่าหาเงินอย่างเดียวเนาะ อั่นทั้งงานในบ้านงานนอกบ้านเฮ็ดกับข้าวกับน้ำล้างถ้วยล้างจานดูดฝุ่นสิมาอยากให้เรือนเหลี่ยมยุบๆคืออั่น บ่ได้อยู่บ้านซื่อๆแหมซั้นดอกยามมันไปเฮ็ดงานกลับมามันก็เมื่อยเนาะเฮ็ดกลางคืนจั่งซี้มันก็บ่คืออันนี้ อยากเฮ็ดพู้นผ้านั่นไปเช็ดเอาเองโลดถ้าแม่บ้าน <laughs> อยากอยู่จั่งใดอยู่แบบอยากให้หน้าบูดบ่มักแบบนั้นบ่ <laughs> จ่มนะคะเดี๋ยวแม่บ้านก็สิหาข้าวกินนะคะแล้วก็มื้อแลงนี่ก็สิ มื้อแลงนี่แม่บ้านก็สิพา โซฟี ไปเรียนบัลเลต์แต่ว่ามันเป็นหม้องเรียนใหม่จั่งซี้นะบ่รู้ว่าสิไปจอดรถไสแล้วมันเป็นในเมืองมันเป็นลางเทื่อมันเป็นอันตรายพร้อมพ่อบ้านเลาเลยสิพาไปมื้อแลงสิไปหาหม้อง เบิ่งหม้องจอดรถมันบ่แม่นหยังดอกค่ะรถแม่บ้านมีรูปบอก คันสิเอาออกก็สิมาขนออกช่วยกันอีก มันก็บ่แม่นง่ายๆบ่แม่นว่าหา เพื่อนบ้านมายกช่วยจั่งซี้ก็แม่นเมียกับลูกช่วยกันอีกละยากนะคะก็เลยว่าสิ ไปหาเบิ่งหม้องจอดรถก่อนว่าแม่บ้านสิไปจอดไสหรือสิไปส่งโซฟีแล้วก็สิกลับมา บ้านหรือสิไปอยู่ไสท่าจั่งซี้นะเพราะมันก็พอกระเทินนะมันก็ไกลถือว่าไกลจักหน่อยอยู่จั่งซี้นะแต่ ช่วงยามแลงมันเป็นช่วงหน้าหนาวเพราะมันมืด เดี๋ยวนะคะขอแม่บ้านเดี๋ยวเฮ็ดงานบ้านต่อเนาะ <laughs> โอ้ ลืมนะคะ ลืม อ๋อ สิส่ง <laughs> เพราะว่าแม่บ้านขายเหรียญนะคะ ขายเหรียญอยู่ eBay ใส่ละ eBay อยู่ใส่ละ เหรียญ เงินเหรียญนี่ล่ะ ใส่ละ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าขายอะไรได้ เดี๋ยวส่งไอ้ eBay ก่อนละค่อยเซ็นหาข้าวกิน พับเครื่องอบผ้ามันเป็นเสียงดังๆ ก็เลยได้อบอยู่ข้างนอก นี่นะคะ ได้ปะ Peter Rabbit นะคะ มีอยู่ขายอยู่สองอันบ่ซะอัน เอาลงสองอัน แบบว่ายามไปซื้อของยามเขาทอนเงินมาจั่งซี้นะ เขาก็สิเป็น อันนี้เหรียญ 50p จากปอนด์หนึ่งจั่งซี้นะ เหรียญปอนด์มันก็สิเป็น 100 เซนต์แม่นบ่นี่เหรียญ 50 เพน 100 เพน อันนี้คือ 50 เพน เพนนี่ เงินเพนนี่จั่งซี้นะ ใช่ละ แม่บ้านก็เก็บไว้จั่งซี้นะ ไว้จะขาย <laughs> ดูเหมือนจะรวยนะ แต่ไม่รวย ใช่ละ Peter Rabbit ว่าซั่น อันนี้บ่แม่น เพราะว่าช่วงนี้มันสิมีมาหลายของที่ว่าเห็นบ่คะที่หนังอัน Peter Rabbit หยังซี้นะ อันนี้ขายได้ 2 เหรียญ โอ้ นี่ 2 เหรียญอยู่นี่ เหรียญแปลกๆจั่งซี้นะ เงิน เพราะว่าเงินปอนด์เขาสิมีอัน เงินเหรียญจั่งซี้ เขาสิมีอันนี้ นี่นะคะ นี่ ขายหลายปานใดติ อันแม่บ้านขายเหรียญละปอนด์ 99 บวกค่าส่งพร้อมนะ อันนี้เขาส่ง เขาสั่งสองอันพอดีก็เลยทุน เคยขายมาก่อนนะ อันนี้ก็ก่อนสิลงขายสิ เฮาก็เบิ่งตลาดก่อนว่าเขาขายเหรียญละเท่าใด ไปขายลื่นหมู่เขามันก็บ่ได้ขายจั่งซี้นะ ขายส่ำๆกันกับหมู่เขาขายจั่งซี้ เฮาก็สิได้ขาย นี่นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ บ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิไปหาข้าวกินนะคะ <laughs> ค่ะ พับผ้าค่ะบาดนี้ <laughs> ซุมหนึ่งก็ยังอบอยู่ อันนี้ชุดที่ว่าซื้อให้ลูกหว่างคริสต์มาสนี่ล่ะ พับผ้าน้อยหนึ่งที่เหลือที่มันแห้ง ซุมหนึ่งก็เอาไว้เพราะว่ามันทันได้แห้ง แล้วก็สิรีดผ้านะคะ รีดผ้า พรุ่งนี้ก็เหลืองานบ้านให้มันน้อยลงนะคะ วันนี้อันใดยากๆก็เฮ็ดก่อนนะคะนะ <laughs> เฮ็ดหลายอย่างอีหลีเนาะ แม่บ้านคิดพ้อแม่บ้านเบิ่งวิดีโออันหนึ่งใน YouTube เนาะ เพิ่นจ่มให้เมียเพิ่นนะ <laughs> เว้าหยอกเพิ่นซื่อดอก เพิ่นจ่มให้เมียเพิ่นว่าลูกกับเมียเพิ่นน่ะบ่เอาเสื้อผ้าเอาเข้าตู้ให้เหลือน้อยๆก็บ่เข้าให้วันพับให้อยู่เทิงซักเทิงรีดให้พับให้อยู่แต่ว่าบ่เข้า แม่บ้านก็เป็นนะคะ <laughs> บ่แม่นว่าแต่ผู้อื่นนะแม่บ้านก็บ่ได้เอาเข้าให้พ่อบ้านนะ แม่บ้านพับแล้ว อันไหนพอเอาเข้าให้ได้แม่บ้านก็สิเอาเข้าหลังจากนั้นแม่บ้านก็สิจ่งไว้ให้พ่อบ้านให้เลาเอาเข้าเองเสื้อผ้าเลา รีดนางรีดก็เอาเข้าตู้ให้อยู่ดอกแต่ว่าอันพวกพับนั่นพับนี่แล้วแม่บ้านก็สิกองไว้อยู่อันที่นอนนี่แหละ ให้เลาเอาเข้าเอาเอง จังลูกคือกันแม่บ้านพับให้แล้ว แม่บ้านอันใดพอน้อยๆแน่ๆพอเอาเข้าให้ก่อนแม่บ้านก็เฮ็ดอยู่ดอกแต่ว่าคันมันหลายๆจังซี้ แม่บ้านสิจ่งไว้ แล้วให้ลูกเอาเข้าเอาเอง <laughs> บ่แม่นว่าแต่อันจ่มว่าให้เมียว่าเมียบ่เฮ็ดกับลูกบ่เฮ็ดให้นะคะแม่บ้านก็เป็นคือผู้อื่นคือกันล่ะแม่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดให้นะคะ แม่บ้านถือว่ามันก็เป็นเรื่องบ่ได้เป็นหนักเป็นหนาผ้าคือจั่งเพิ่นว่าน่ะ ซักก็ซักให้แล้วพับก็พับให้แล้วก็เอาเข้าโลดเถาะตู้เจ้าของ สิเฮ็ดทุแนวหลายเถาะเว้ย <laughs> นะคะเดี๋ยวแม่บ้านขอตัวรีดผ้านะคะค่อยมาคุยกันต่อเนาะ ค่อยมาเบิ่งว่าแม่บ้านเฮ็ดหยังต่อ ถ้วยก็ล้างเทื่อละครึ่ง ล้างแล้ว ก็เอาซุมหนึ่งแช่ไว้แล้วค่อยล้างต่ออีก <laughs> นี่นะคะมันหลายงานบ้านมันหลาย อันบ่พอได้จ้างผู้อื่นเขานะคะมันบ่หลายพอได้จ้างผู้อื่นบ่มีเงินจ้างดอก จ้างเจ้าของนี่ล่ะอันนี้ชุดนักเรียน กระโปรงนักเรียนที่ซื้อมาให้โซฟี่เขาสิมีแบบ จั่งซี้นะคะสิเป็นยางยืด ดึงคันว่ามันตัวใหญ่คันมันหัวกระโปรงใหญ่จั่งซี้ก็ ดึงให้มันเป็นไซส์หยุ่มจั่งซี้แหมเป็นหยุ่ม ว่ามันใหญ่เอวใหญ่เฮาก็ยับเข้าได้เพราะมันเป็นของเด็กน้อยมัน เขาก็ เอวใหญ่เอวน้อยจั่งซี้นะ บ้านซื้อกระโปรงใหม่ให้ จัมเปอร์ตัวใหม่สั่งให้แมทธิวแล้วก็ สิน้อยโพดอยู่บ่แอว คันมันน้อยก็ค่อยยับออกให้ใหม่อันนี้ของโซฟี่นะคะนี่กระโปรงทั้งหน้า ซื้อกระโปรงใหม่ให้สองตัว ที่ว่าไปแอสดามื้อนั้นไปซื้อรองเท้าให้ใหม่ซื้อเสื้อใหม่แล้วก็ชุดนักเรียน ซุมอื่นกะจั่งซี้นะ หน้าหนาวเขาสิใส่จั่งซี้ หน้าร้อนก็ใส่ได้อยู่แต่มันสิร้อนจั่งซี้นะ อ่ะ ขอตัวรีดผ้านะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ แม่บ้านเดินลงไป post office นะคะ ไปไปรษณีย์ค่ะ ไปส่งเหรียญนะคะ ที่คนเขาซื้ออยู่ eBay แล้วก็สิแวะซื้อของจักหน้อยหนึ่งอยู่ post office เพราะว่าเขามีเป็นร้านขายของชำนำนะ อยู่ใน post office ในไปรษณีย์น้อย ร้านค้าขายของชำเฮาอยู่หั่น อากาศเย็นนะคะ ถนนก็โล่งนะคะ เวลานักเรียนเขาเปิดเทอมแล้วนะคะ ผมมีอันนี้อยู่แล้ว เดินกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ได้หยังนะคะ ไป post office ได้ไข่ <laughs> อันยังก็อันนี้ไฟมันดับบ่คือติลิดติลิดบ่เศร้าแท้อันนี้ kitchen roll นะคะ ได้บักแตงว่าสิมาตำแตงแซลมอนอยากกินตำแตงแซลมอนนะคะ แล้วก็ขนมปังนกอ้าวขนมปังนะคะ ขนมปัง นมซื้อนมมาเพื่อแล้วก็เย็นนี้ว่าสิกินแฮม ham and chips นะคะ กับไข่นี่ล่ะไข่ก็ทอดไปเนี่ยก็ได้เหลือซ้ำนี่แล้วก็ไปส่งเหรียญล่ะค่ะที่ว่าเหรียญ อันนี้ส่ง second class size for เนาะยามันเสีย มันอยากใหญ่จักหน่อย มันปอนด์89 <laughs> ถามว่าได้บ่ก็ได้อยู่ค่ะก็ได้อยู่ได้นิดๆหน่อยๆบ่ได้ได้หยังหลายดอกขายทีละนิดหน่อยๆแก้เซ็งค่ะเล่นขายเล่นขายหัวไปซื้อนี่ล่ะค่ะ ก็เลยซื้อมาซื้ออันคริสต์มาสเข้าดาวว่าซั่นหาถืกนำเขา มาเบิ่งว่าเป็นจะได้กลับไปเฮ็ดงานบ่หรือสิได้เซาเฮ็ดงาน เป็นคุณนายนั่งเล่นอยู่บ้านซื่อๆมาเบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านค่อยสิไปเฮ็ดกับข้าวเบิ่งเดี๋ยวเอิ้นอีหยังนี่เกม เอานี่ก่อนเนาะเขาบอกว่าไฟล์อันคันใดอันนี้ค่อยสิคู่กันบ่ winning number ว่าซั่นว่างใดก็ matching โอ้โอ้ยมันเลขตรงกันค่อยสิได้ว่าซั่นโอ้ยคือสิบ่ได้ดอกมันบ่ได้อีหลี match of the winner winning number อ๋อ and your number ซั่นอ๋อมี17กับ19โอ้ยบ่ได้ <laughs> บ่ได้นะคะ อันนี้บ่ได้ เดี๋ยวเขามากินตำแตงนะคะแม่บ้านเล่นก่อน อันนี้เหรียญ เดี๋ยว เอาเหรียญไว้นี่ก่อน ไฟว่าสันโอ้ย ไฟฟิงเกอร์ยังสิเนี่ยค่อยสิวินว่าสัน ยานบ่ได้ win prize ว่าสัน in any window อ้า โอ้ <laughs> ได้2 ปอนด์ แต่ทุนคืน ไม่ ถือซ้ำเนี่ยนะโอ้ยเนาะ สรุปแล้วนะคะ เนี่ยถืออันนี้เดียวนี่ เป็นรูปมือนี่เขาบอกว่าคันใดหารูปมือได้ถือ2 ปอนด์นะคะ อันนี้เอามากะ2 ปอนด์อยู่แล้ว สรุปแล้วกะ มื้ออื่นก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานล่ะค่ะ คือสิบ่ได้เป็นคุณนายดอก คือสิบ่ได้นั่งอยู่บ้านซื่อๆแล้ว <laughs> โอ้ย ผู้ใดสิบ่อยากอยู่บ้านซื่อๆเนาะค่ะเนาะผู้ใดสิบ่อยาก นั่งอยู่ซื่อๆแล้วได้เงินเนาะกับความจำเป็นนี่แหละค่ะบ่ได้ว่าหรอกผู้ใดเพิ่นได้อยู่ซื่อๆก็ดีไปแม่บ้านก็มีความจำเป็นทางบ้านทางอันนี้หยังเจ้าของนี่ล่ะ ก็เลยต้องกลับไปเฮ็ดงานหาเงินนะคะ <laughs> มีผู้ใดเคยว่าอยู่บ้านซื่อๆได้บ่ว่าซั่นบ่ต้องไปเฮ็ดงานนี่ก็อยู่ได้ค่ะ แต่กิเลสตัณหามันหลายก็สิมาถาเงินขอเงินแต่สามีนี่ มันเป็นไฟอันนี้บ่เซาอยู่นี่เนี่ย <laughs> อยู่เครื่องอันอบผ้านี่ เพราะว่าภาระจำเป็นทางบ้านเฮาก็มีเฮาก็บ่อยากขอสามีทุกบาททุกสลึงคันถามว่าอยู่ซื่อๆแล้วแต่เขาสิให้ใช้จั่งซั้นจั่งซี้มันอยู่ได้บ่เราก็อยู่ได้ค่ะตั้งแต่แม่บ้าน ตั้งแต่ลูกน้อยๆแม่บ้านบ่ได้เฮ็ดงานเราก็เลี้ยงได้อยู่เสีย3คนเราก็ยังเลี้ยงได้แต่ว่า เฮาอยากได้นั่นอยากได้นี่ของเฮากิเลสเฮามันหลายสิมาท่าขอแต่เขามันก็นานได้จั่งซี้แหม ทั้งแม่บ้านก็แข็งแรงอยู่ บ่จำเป็นแบบว่า มันก็ยังแข็งแรงอยู่แต่เราก็อายุหลายเราก็ยังเฮ็ดงานจั่งซี้นะ <laughs> มีไผดอกค่ะบ่อยากสำบายอยากเบิดนั่นล่ะแต่ความจำเป็น นี่นะคะเรียนเรียบร้อยแล้วสรุปแล้วก็กลับไปทำงานกันต่อไปนะคะ2 ปอนด์80 บาทนี่คือสิบ่ได้อยู่นะคะเอาค่อยพ้อกันใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านไปขอตัวตำแตง เดี๋ยวสิ ดูดฝุ่นจักน้อยนึงกินข้าวแล้วสิดูดฝุ่นจักน้อยนึงแล้วค่อยสิทำความสะอาดนี่ แล้วค่ะซ้ำนี้พอแล้วมื้อนี้บ่ทำอะไรแล้ว <laughs> พับผ้ารีดผ้าดูดฝุ่นน้อยนึงพอแล้วมื้อนี้สำหรับงานมื้อนี้เพราะผ้าถ้วยก็เที่ยวล้างเที่ยวเก็บเที่ยวล้างเที่ยวเก็บอยู่เพราะว่าแม่บ้านบ่เช็ดนะคะบ่เช็ดให้มันแห้ง ถามว่าคือบ่ซื้อเครื่องล้างจาน อนาคตสิซื้ออยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือห้องครัวมันเก่าคือตามสภาพเห็นน่ะมันเก่าหั้นได้เฮ็ดใหม่หั้นได้ยามหั้นได้เลยได้เลิกเฮ็ดอยู่ ก็มีงบประมาณเฮ็ดอยู่จ้ะค่ะแต่ว่าหั้นได้เลิกเฮ็ดอยู่หั้นได้หาสร้างหั้นได้นี่อยู่ ก็สิซื้อเครื่องซักอันเครื่องล้างจานน้อยๆส่ำครอบครัวจั่งซี้นะล้างดูก็บ่ได้แล้วมันเปลืองน้ำเปลืองไฟแต่ว่าอันใดพอไป เฮาก็สิล้างเทื่อละเทื่อสองเทื่อเอาจั่งซี้นะใส่เทื่อหลายๆค่อยโลดล้างเทื่อเดียว ก็สิมีอยู่ค่ะในอนาคตตอนนี้ก็ ใช้สองมือสองมือนี้ที่สร้างโลกไปก่อนนะคะก็เฮ็ดไปตามที่เฮ็ดได้นะคะ ขอพอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะขอมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ